สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้ ตื่นบอนขึ้นมาแล้วครับขออนุญาตหายางเลาะ พี่น้องได้เบิ่งครับหลังจากหลายๆช่องเพิ่นยางเลาะเบิ่งแล้วล่ะ สิย่างมาคือกันล่ะพี่น้อง ฝากเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทีมงานสังกะสีเพิ่นเอาสังกะสีมาถิ่มไว้แต่เมื่อคืนนี้ จะได้สังกะสีครับพร้อมกว้างขวาง พื้นที่ตั้งเวทีก็สิเป็นหม่องนี้ครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเวทีข่อยบ่ทันมาเลยบัดนี้ ประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ตั้ง ฮ้านตั้งเวทีมา ที่ทีมงานมาช้าครับ เก็บแล้วไปบู๊ป่านนี้ทั้งติดเวลา อยู่ในใจกลางเมืองเนาะรถก็ติดเพราะรถบัดทีนี้ เวลาก็ติดเพราะเวลา ระยะทางมาถ้าวิ่งตาม จี พี เอส มาก็ห้าสิบหกกิโล ทางด่วนมากก็สิ เร็วจักหน่อยครับแต่ว่ากว่าสิขึ้นทางด่วนได้มันก็ ผ่านหลายไฟแดงครับเป็นการติดเวลาเวลานำจะออกบ่ทันได้ครับตอนนี้แปดโมงกว่าๆรอให้เก้าโมงแล้วพู้นแหล้วยังสิออกจากหั้นได้ หกล้อเนาะพี่น้องเนาะ ปกติทีมงานเรามาฮอดมาถึงแล้ว ตั้งนอนได้เป็นตื่นแล้วบัดนี้นี่สิสามโมงแล้วครับบ่ทันได้เห็นอยู่ พอหยุดตื่นขึ้นมาเอ้า ทีมงานคือยังบ่ทันได้เห็นอยู่ซั่นดอก รถมันเข้าได้เทื่อละคันครับถอยดากเข้าไปได้เทื่อละคัน ไม่มีจังหวะเหวี่ยงเอวตัวเลย รถเครื่องปั่นมาฮอดแต่เมื่อคืนนี้ครับ สนามกว้างแฮงพี่น้องพี่หม้องจอดรถจอดลาทางไปทางมาสะดวกสบาย วันนี้เป็นวันแรงงานครับวันหยุด มาตะเวนเด้อพี่น้องเด้อมาตะเวน วันแรงงานแห่งชาติ อืม หม้องอยู่ ตึกก็บ่มีหม้องลี้ครับมื้อนี้ เพราะว่าแดดมัน แดดมันส่องหัว แดดมันส่องหัว ซุเที่ยนี่แดดมันสิเอียงตึก ยกลุกขึ้นเมื่อคืนนี่สตาร์ทรถเอาไฟ บ่รู้ว่าลูกๆนอนอยู่ทางใต้ท้องครับตอนนี้เต็มใต้ท้องเลยเดี๋ยวนี้ รถทุกคันใต้ท้องเต็มหมดตอนนี้ ส่วนรถเวทียังบ่ทันได้ใกล้สิออกมาเลยที่จริงมันน่าสิปล่อยได้มื้อนี้นะวันแรงงานแห่งชาตินี่ เทิงทางด่วนก็สิติดเพราะทางด่วนบัดทีนี้เอา อากาศอบอ้าวพี่น้อง แต่เช้าเลยมื้อนี้ ร้อนตั้งแต่ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้น มาเด้อพี่น้องเด้อรถลาหม้องจอดรถจอดลาหลายครับ ที่แรกนึกว่าเป็นงานเอ็กซ์โปนวนครแต่เก่าเพิ่นสิจัดใส่วันแรงงานวันสำคัญจั่งซี้ โอ้แต่ว่าก็มาฮอดมื้อนี้จนได้คือว่าแหละเนาะ วันเวลามันก็หมุนไปเรื่อยครับ วันแรงงานแห่งชาติ มีรถโรงงานแล่นอยู่ติพี่น้อง มันเขาเจ้าหยุดงานพักผ่อนแล้วมื้อนี้ น้องฮักเจ้าหลายหลายให้หมดหัวใจสาวนาคนซื่อ ให้ได้เป็นคู่เบิ่งอย่าพี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าตอนนี้ยังต้องอาศัยพุ่นละปั๊มปอตอทอโอ้คือมีกงมีแก้วบ่บาดบ่เนาะนี่เนาะ
สวัสดีครับป๋าครับ
ครับผมสวัสดียามเช้าเบิ่งอันจะขวดไหม
ปากฉลามเลยนี่ป๋านี่
แต่เสียวแต่ว่าอืมได้หยังกิน
ผมซื้อแกงหน่อไม้ครับมันทอดปลา
ที่ใส่เข้าไปในตลาดดิ
นี่ป๋าก็ไปซอยเมื่อกี้เนี่ยซอยนี่ตรงขามเห็นแต่น้องหางเครื่องไปนั่งกินเต็มอยู่ตำบักหุ่งไหมป๋านี่
เออ เออเอาเอา
ซอยแรกนี่แหละครับนี่
ครับครับ นี่แม่ที่มันได้มองกว้างๆจั่งซี้แหมแม่นบ่พี่น้อง โอ้แต่ว่าก็มีแต่ปากฉลามซั่นน่ะ ลองเหยียบไปก่อนนะ โอ้ ขยายออกมาอีกแต่เก่าก็สิตั้งร้านก็สิอยู่แถวพุ่นครับ ขยายออกมาอีกเป็นสองเท่า ความกว้าง สองเท่าของความจุของพื้นที่คันว่าเต็มหม้องนี้ก็ โอ้ย หมื่นขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ยคันมาเต็มเดือนนี่เด้ จั่งใดก็มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะปิดฤดูกาลแล้ว ฤดูกาลแล้วนะครับ น้องฮักเจ้าหลายๆทีมงานก็สิไปนอนถือถังอาบน้ำไปพร้อมครับ พุ่นละหม้องอาบก็สิแม่นกกโพธิ์ใหญ่แม่นไลไปอยู่ หม้องอยู่หม้องสิงสถิต อากาศเบาๆได้สวยมากกว่านี้จักหน่อยนี่ก็ถ่ายบ่ได้แล้วเด้บัดนี้ ทีมนั้นคือสิบ่ได้มาง่ายติมื้อนี้เนาะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดียาม
เพิ่นหยังเพิ่นค่ายหยัง
สายๆ ก็สิถอยเอาเวทีตัว
เพิ่นติดการเวลาติ
ก็สิแม่นแล้ว
ถอยเอาไว้ที่ว่าสิได้
ตอนเจ้าออกมาเขาเจ้าได้หยังแล้ว
ผมบอกว่ารถบักกันรถสมเข้าไปพอดี
รถสวมเข้าไปนี่คือคือคือคันจอ
แม่น
คันจอออกไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งติบัดนี้
ก็สิจั่งซั้นตั่วแม่น
จังสิคันสองคัน
แม่น
สุดท้ายจังสิเข้าไปได้อีก
บ่มีหยังราบรื่นพออย่างวัน
มันได้เทื่อละคัน
ตำรวจมายืนตำรวจมายืนเฝ้าแต่สามทุ่มพี่น้องเอ
เวลาบ่ลื่นมันดีแล้ว
โอ้ยเมื่อคืนเนาะเขาเจ้าโบกมือ
้ย
อยู่หน้าเวทีจั่งซี้เนาะ
โบกกระเสียจังได
จัดเราก็ไปจัดในเมืองพู้นเนาะก็พองี้มันเสียจัดหม้องใดคือบ่สะดวกปานนี้ มักแคบๆแอบๆแอะๆนี่เลาก็ได้มื้อนั้นอยู่ตลาดน้อยๆก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดเด้เอาไปเอามาก็ได้เฮ็ดคือเก่า
คลิปนี้ไว้สมิสกับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
แต่กินจั่งซั้นแหมเลาไป มัก